งานการไม่ทำลำแต่ติ๊กตอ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 ก
ไอดีโฮมลดยกร้านปีที่ 6 ลดทุกชิ้น ป้ายแดงทั้งร้าน ลดแรงที่สุดในรอบปี ปูน 6 ถุงร้อย 6 ถุงร้อยแจกหนักกว่าเดิมช็อปแล้วลุ้นเป็นเจ้าของรถมอเตอร์ไซค์ Honda Wave แจกคันที่ 7 แหวนทอง 6 วงช็อปแล้วรับเงินคืนสูงสุด 100,000 บาท แลกซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าในราคา 6 บาท 100 คะแนน มีค่า 100 บาทช็อปเต็มที่ส่งฟรีไปเลย หน้าต่างบานเลื่อนสลับไม่มีมุ้งขนาด100 คูณ 110 เซนติเมตรลดเหลือชุดละ 1,096 บาท เบโคตู้เย็น 2 ประตู ขนาด 8.1 คิว ลดเหลือ 6,666 บาท พร้อมชมฟรีคอนเสิร์ตสุดมันจากนักร้องคนดังตลอด 9 วัน อาทิเช่น บั้นประทุมราช
อายเห็นทุกวิธีทาง อยากได้นางเป็นเมีย
เบียร์พร้อมพงษ์
ฝ่ายที่พ่อกับแม่ผูกให้เบิ่งยามใดมีใจฮึดสู้
น้ำแข็งทิพวรรณ
เป็นคนผมสั้นผิวบ่ขาวสักลายเต็มแขน
และการแสดงอื่นๆอีกมากมาย ห้ามพลาด ไอดีโฮม Grand Sale ลดยกร้านปีที่ 6 ลดทั้งร้าน 21-29 มกราคมนี้ 9 วันเท่านั้น 1 ปี มีครั้งเดียวที่ ไอดีโฮม สี่แยกอำเภอปราสาท ทางไปกาบเชิง